เฮ้ย ข้าชาลิฟง เจ้าสำนักงอใบ ในปัตตภีนี้ไม่ใครจับในมือข้าได้ ไอ้เจ๊ จริงก็โดนทีมากเลย ข้าจงเรียกว่าเจ้าสำนัก
ตีเดี๋ยวฝั่งนู้นตีเดี๋ยว
ในสำนักนี้ไม่มีใครสู้ข้าได้ ออกมา ผมคิดจะเอาไป วันนี้
เออ
นักงอใบ นักงอใบอยู่ท่าตุตีครับ นักงอก็หนักมาครับดูไปตัดเนี่ย ว่า อย่าไปลง ต่อไป พอแล้ว
เฮ้ยตั้งกันเลย